ทุกคนค่ะพานาคอตต้ามีรสชาติใหม่อีกแล้วค่ะพานาคอตต้ารสชาเขียวญี่ปุ่นหรือรสชาเขียวมัทฉะค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะน่ากินไหมคะแพ็กเกจค่ะเดี๋ยวเรามาชิมในส่วนของรสชาติกันนะคะว่าจะอร่อยเหมือนรสชาติต่างๆที่ไอซ์เคยรีวิวมาไหมนี่แกะเลย ด้านในของเขาอู้ทุกคน ก็คือจะเป็นเนื้อแบบเนื้อชาเขียวแบบเด้งๆนุ่มๆเลยนะคะเดี๋ยวไอซ์ตักให้ดูค่ะ นี่ทุกคนน่ากินมากคือฉ่ำๆเด้งๆดึงๆเลยเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ อืม มีความหอมละมุนมากอุ๊ยอร่อยทุกคน อืมอร่อยจริงนะ เขามาพร้อมกับซอสถั่วแดง ขออนุญาตราดลงไปนะคะ ราดลงไปแบบจุกๆเลยจ้า ชาเขียวกับถั่วแดงมันจะเข้ากันหรอเดี๋ยวขอชิมก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ย ทุกคนเยิ้มๆเด้งๆดึงๆ อืม อร่อย ซอสถั่วแดงกับเนื้อพานาคอตต้ารสชาเขียว อืม มันเข้ากันได้อย่างลงตัวนะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องคะ อืม สำหรับใครที่อยากกินเหมือนไอซ์นะคะพานาคอตต้าทุกรสเลยไอซ์แนะนำให้แช่เย็นค่ะจะได้แบบความสดชื่นความอร่อยค่ะอืม อุ๊ยอร่อยจริงทุกคนรสชาเขียว ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ และสำหรับราคาก็ถ้วยละยี่สิบห้าบาทเองค่ะมีวางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ อืม แซ่บแห้ง อืมฉ่ำๆ และสำหรับวันนี้ไอก็เอาพานาคอตต้ารสส้มยูสุมาตอกย้ำความอร่อยให้ทุกคนดูอีกครั้งค่ะก็คือไอซ์เคยรีวิวไปรอบนึงแล้วแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปนะคะนี่ แกะออกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็จะเป็นเนื้อพานาคอตต้าแบบขาวๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนขาเด้งดึงเด้งดึงเหมือนกันเดี๋ยวตักให้ดูนะคะ นี่ โอ้ทุกคน <laughs> จะล่วงไหมจะล่วงไหมนี่เด้งๆเลยค่ะ อืม เป็นรสชาตินม หอมละมุนมาก มาพร้อมกับตัวซอสส้มยูสุค่ะนี่ราดลงไปเลย สำหรับตัวซอสนะคะก็จะเป็นเนื้อเนียนนุ่มค่ะ มีความหอมของส้มยูสุ อืม รสชาติอร่อยหวานละมุน กินแล้วมีความสดชื่นทุกคน อืม ต้องไปจัดแล้วนะ พานาคอตต้าทุกรสเลย ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา อืม สำหรับรสชาเขียวก็มีวางจำหน่ายแล้วค่ะ ไปจัดมาเลย แซ่บๆยั่วๆเลยค่ะ อืม ชำพานาคอตต้า อร่อยบอกต่อเยอะๆจ้า